อยู่เย็นเป็นสุข เมื่อใจเราเป็นสมาธิอยู่กลางกายแล้ว เราย่อมอยู่เย็นและเป็นสุข คือเย็นกายเย็นใจอยู่ภายใน การฝึกเช่นนี้จะทำให้เราเป็นสุขทั้งหลับทั้งตื่น หลับก็ง่าย ไม่ฝันร้ายหรือไม่ฝันเลย ถ้าฝันก็จะฝันเรื่องดีๆ มีสิริมงคล ยามใดที่ตื่นขึ้นมาก็เหมือนกับเราออกมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความสุขอันไม่มีประมาณ แหล่งแห่งดวงปัญญาที่ไม่มีขอบเขต และแหล่งแห่งกำลังใจที่ไม่สิ้นสุด สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นพร้อมกับการที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา บางครั้งเราต้องสูญเสียเวลาและอารมณ์ไปกับปัญหาและแรงกดดัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะคุ้มค่า ไม่มีอะไรดีและก็คุ้มค่าไปกว่าการทำใจหยุดนิ่งเฉย เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ จะทำให้เราสมหวังในชีวิต พบกับความพึงพอใจอันสูงสุด เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ความบริสุทธิ์ อานุภาพ ปัญญา มหากรุณา ความรักและความปรารถนาดี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา และเผ่าพันธุ์ เมื่อเข้าถึงความสุขจากสมาธิแล้ว เราจะมีความเบิกบาน ชุ่มชื่น แผ่ขยายจากใจไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ ทำให้ผู้ที่ใกล้ชิด ทั้งในบ้านและนอกบ้าน เห็นความแตกต่าง อยากจะเข้าใกล้เรา เพราะทำให้พวกเขาพลอยมีความสุขไปด้วย กระแสจากใจเราจะช่วยคลี่คลายความเครียดและมลทินในดวงใจของทุกคน สิ่งแวดล้อมก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น อีกทั้งช่วยลดความขัดแย้ง ซึ่งแม้จะยังมีอยู่ ก็อยู่ในระดับที่ทำงานร่วมกันได้ สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางร่วมกันได้ เราต้องทำสมาธิเพื่อให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายใน ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรานำใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว พอใจหยุดนิ่งได้ ความสุขก็จะวิ่งมาหาเรา ไม่ใช่เราวิ่งไปหาความสุข เมื่อใจตั้งมั่นแล้ว จะคิด พูดทำอะไรก็ดีไปหมด ผลก็คือชีวิตมีความสุข มีความสำเร็จ เราจะไม่รู้สึกว่ามีอะไรเป็นปัญหาหรืออุปสรรคของชีวิตเลย จะลดความขัดแย้งภายในตัวเอง กับสมาชิกภายในบ้านและก็คนนอกบ้าน มีพลังใจที่จะละความชั่ว ความสามารถอดทนอดกลั้นต่อการทำชั่วจะเกิดขึ้นมาเองด้วยความสมัครใจ ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องฝืนหรือต้องพยายามในการละเว้นความชั่วแต่อย่างใด เพราะมีชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความสุขนั่นเอง ดวงตะวันภายในจะขึ้นได้เมื่อเราหยุดใจนิ่ง เป็นดวงสว่างไสวทั้งกลางวันและกลางคืน ดวงตะวันภายนอกนั้นสว่างแค่ครึ่งวัน หลังจากนั้นก็ลาลับไป แต่ถ้าเราเข้าถึงดวงตะวันภายใน ชีวิตเราจะไม่พบกับความมืดเลย ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์ใด แม้เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นได้ตามใจปรารถนา แต่เราก็สามารถอยู่เหนือสถานการณ์นั้นได้ เมื่อใจเราเชื่อมอยู่กับความสุขจากดวงธรรมภายใน บางครั้งจิตใจเราก็เฟื่องฟู บางครั้งก็ฝ่อแฟบ เพราะยังมีกิเลสอาสวะหมักดองอยู่ในใจ จึงมีความจำเป็นต้องเข้าใกล้ครูบาอาจารย์ เข้าใกล้หมู่คณะนักสร้างบารมี ในยามที่รู้สึกท้อถอย เมื่อได้ฟังโอวาทจากพระอาจารย์ หรือเห็นความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ เห็นเพื่อนสหธรรมิกตั้งใจทำความเพียรในธรรมปฏิบัติ เพื่อละกิเลสอาสวะที่แม้ยังมีอยู่ แต่ก็ทำให้เรามีกำลังใจสูงส่งในการปฏิบัติธรรมต่อไป เพื่อขจัดกิเลสอาสวะนั้นให้จงได้